สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Gpata Slow life นะครับสารพันปัญหา108วันนี้ผมจะพามาล้างแอร์เคลื่อนที่กันนะครับ เป็นแอร์เคลื่อนที่ยี่ห้อ ALCO ไม่รู้ผมสะกดถูกหรือเปล่านะครับสะกดผิดขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็แบรนด์นี้เนี่ย ตอนที่ผมไปซื้อมาน่าจะประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับ พนักงานแจ้งว่ามันเป็นบริษัท เดียวกันกับ Aquanatic นะครับ เพียงแต่แยกแบรนด์ออกมา ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ อ่ะเรามาต่อกันเลยครับผม การล้างแอร์นะครับของตัวนี้เนี่ย ช่วงแรกๆผมจะประสบปัญหาก็คือว่าผมถอดไม่ออกนะครับ ไม่รู้จะล้างยังไงนะครับ ก็เลยวันนี้มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาบอกวิธีการถอดฝาหลังนะครับของแอร์รุ่นนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ ส่วนวิธีการล้างก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายช่วงท้ายๆนะครับ ไปดูกันเลยครับผม นะครับ ตอนนี้คือจริงๆแล้วผมก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกทริคเล็กๆให้นะครับ ตรงนี้จะมีตัว ลิ่มที่มันกดอยู่นะครับ กับด้านข้างนะครับ ล็อกอยู่อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตอนที่เราจะออกนะครับ ตอนที่จะออกนะครับ ให้ดันจากด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วมันจะหลุดนะฮะ ดันแล้วดึงออกอย่างนี้นะครับ ค่อยๆนะครับ แล้ว ทั้งสองข้างพอเป็นเหมือนกันแล้วเนี่ยนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ย จะมีจะงอยด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะฮะ จะเป็นจะงอยตัวนี้นะครับ จะงอยเนี่ยกดลงนะครับ กดลงกับร่องนี้เพื่อล็อก เพราะฉะนั้นถ้าเราดึงออกแบบแนวตรงๆอย่างเงี้ย มาข้างหลังเนี่ยมันจะไม่ออกนะฮะ เราต้อง เปิดตูดนะครับ จากด้านล่าง เปิดตูดนะครับ ขอย้ำ แล้วก็ดันขึ้นนะครับ ดันขึ้น พอดันขึ้นปุ๊บ มันหลุดจากล็อก เราค่อยดันถอยหลังมาแบบนี้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง ปกติจะอยู่ท่านี้นะครับ เราดันขึ้นก่อนนะครับ ดันขึ้น แล้วก็ดึงถอยหลังมานะครับ ถึงจะหลุดนะครับ รุ่นนี้ และอย่าลืมนะครับ ถอดน็อตด้วยนะครับ จะมีน็อตอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ รวมด้านบนด้วยนะฮะ ด้านบนก็คือน็อตตรงนี้นะฮะ ที่ยึด2อันนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมีพวกน็อต ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ พวกน็อต อันนี้ผมไม่รู้เกี่ยวเปล่า แต่ว่าเป็นน็อตที่ฝาอุดยางนะครับ ถอดให้หมดเลยนะครับ รวมทั้งอันล่างด้วยนะครับ สองข้างเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆดึงออกมานะครับ เราก็จะเห็นไส้ในของมันแล้วนะฮะ สกปรกน่าดูนะครับ 3 ปีกว่า นี่นะครับเรามาดูรังผึ้งกันนะครับ นี่คือสภาพรังผึ้งที่ไม่เคยล้างเลยนะครับ3 ปีนะครับ3 ปี นะครับ ส่วนเรื่องน้ำยาแอร์นะครับไม่ต้องพูดถึงนะฮะรุ่นนี้จะเป็นแบบน้ำยาแอร์แบบปิดไปเลยนะครับ ก็คือถ้ารั่วก็คือต้องไปให้ช่างทำเลยนะครับเพราะมันไม่สามารถเติมได้นะครับ ไม่สามารถเติมได้นะครับเท่าที่ผม ฟังมาเนาะก็คือเป็นระบบปิดไปเลยนะครับ นี่ครับข้างล่างจะมีพวก ถาดน้ำสำหรับให้น้ำมัน ส่วนที่เกินมันจะลงมาอยู่ตรงนี้ แล้วพอนานมันจะมีสนิมขึ้นมาเดี๋ยวเรามาล้างแอร์กันครับ ผมไม่ได้มาขายสินค้านะครับอันนี้คือสเปรย์โฟมล้างแอร์นะครับที่ผม ไปได้มาจากร้าน DIY นะครับเขาก็จะมีหลอดสำหรับฉีดโฟมมาให้นะครับก็สะดวกพอสมควรนะครับ นี่นะครับ จะเป็นหัวฉีดแบบนี้นะครับ ผมเชื่อครับทุกคนคงอยากรู้ราคาแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้มาเสนอขายนะครับขอย้ำแต่ผมจะลองใช้ก่อนนะครับเมื่อกี้ฉีดออกมาโฟมก็ถือว่า ละเอียดและทำความสะอาดดีพอสมควรเลยนะครับกระป๋องหนึ่งเพียง55 บาทนะครับ ราคาช่วงนี้นะกระป๋องละ55 บาทนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมจะเอาน้ำนะครับฉีดเข้าไปก่อนแต่เบาๆเนาะไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมวัดแรงน้ำก่อน คือฉีดแล้วเดี๋ยวมันก็จะลงมาที่ท่อนี้นะฮะฉีดเพื่อไล่นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับน้ำลงนะครับเห็นไหมครับ ฉีดไปเลยครับไม่เป็นไรแล้วก็อีกข้อนึงนะครับที่คนอาจจะสงสัยนะครับว่าหลังจากล้างเสร็จใช้ได้เลยไหมไม่นะครับ ตากให้แห้งเลยครับตากเป็นวันเลยครับ ก็ถอดแล้วทิ้งไว้อย่างเงี้ยฮะแล้วค่อยประกอบนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ให้มันแห้งสนิทเลยแล้วไม่ต้องฉีดอัดเข้าไปนะครับฉีดเบาๆ ฉีดเบาๆนะครับไล่ สกปรกไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยฉีดน้ำยาเข้าไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของมันนะครับ อันนี้เป็นคอยเย็นนะครับส่วนคอยร้อนเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูคอยร้อน <coughs> เนี่ย3 ปีนะครับสกปรกพอสมควร โอ้โห สุดยอดนะครับ เอเวอเรสต์ เดี๋ยวผมย่อสั้นๆเลยนะครับหลังจากเราฉีดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะฉีดโฟมเข้าไปเลยนะครับ เขย่ากระป๋องสักประมาณ20วินะครับ เบื้องต้นนี่คือผมเขย่ามาแล้วนะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ เรามาดูคราบสกปรกนะครับที่ออกมานะครับ นี่นะครับ ครับดันออกมานะครับ ดำๆเลยนะทิ้งไว้ประมาณ3นาทีครับ นี่นะครับ นี่นะครับ น่าดูน่าดูนะครับ รู้สึกใกล้จะหมดกระป๋องแล้วนะครับโดนไป แถบเดียวนะครับ50 กว่าบาทก็โอเคนะครับ นี่ผมอัดแบบเต็มเลยนะฮะอัดแบบเต็มที่นะครับ โอเคครับขั้นตอนการล้างก็ประมาณเท่านี้แหละนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดถูกใจนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ